ฉันตั้งใจจะไปพิชิตหนุมานวัดใจเขาวงพระจันทร์ที่ลพบุรี ก่อนไปก็ไปไหว้พระขอพรที่อยุธยาก่อน เริ่มต้นจากนี่เลยวัดใหญ่ชัยมงคล ฉันมาที่นี่ครั้งสุดท้ายเมื่อ 10 ปีที่แล้ว บริเวณวัดดูเปลี่ยนไปสวยงามแปลกตาอย่างไม่น่าเชื่อ วัดนี้มีเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรที่สูงที่สุดในอยุธยา มาแล้วต้องมาไหว้พระพุทธชัยมงคลในพระอุโบสถและพระนอนที่วิหารพระพุทธไสยาสน์ ค่าเข้าชมที่นี่ชาวไทยฟรีชาวต่างชาติ 20 บาทค่ะ เนื่องจากเวลาที่มีจำกัดเลยแวะได้แค่ 2 วัด วัดถัดไปที่เราจะไปคือวัดพนัญเชิงวรวิหาร แวะมากราบนมัสการหลวงพ่อโต จากนั้นก็พร้อมออกเดินทางพิชิตเขาวงพระจันทร์หนุมานวัดใจแล้วค่ะ
ทางขึ้นเขาวงพระจันทร์ 3,790 ขั้น ข้างบนเป็นรอยพุทธบาท
สาธุเจริญมงคลกันเนาะ
นี่คือ 3,790 ขั้นหนุมานวัดใจ
ไม่รับ รับน้ำมนต์กับลูก ไปกี่ขั้น เชื่อแล้วเอาดีดีดีเอาสาธุให้แข็งแรงแข็งแรงเจริญก้าวหน้า
โอเค เราจะขึ้นไปกัน
หนูลงมาหยิบหรือจะติดงานต้นไม้ก็รอบเนาะ
ตอนนี้ เวลา
พรนะใครที่
6:30 นะตอนนี้ 6:30
นะ ตรงนี้ยังไม่นับ
เราจะใช้เวลากี
ตั้ง ไป่จากตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นแผนกบาลีหรือนักธรรมเดียวสำหรับ
ชั่วโมง
การขึ้นเขาวงพระจันทร์ประจำปี
จุดแรกเดินทางเรียบประมาณ 200 เมตร ยังไม่นับเป็นบันไดขั้นที่ 1
ไหนขั้นแรกอยู่ตรงไหน
เดินไปครับ
เดินไปอีกครับ ไกลไหม อันนี้ไม่นับเลยเนาะ
ไม่นับครับ
โอเคครับ หนูว่ามันไม่น่ากลัว ต้องมีสะพานเล็กด้วย ไม่เป็นไร เราค่อยๆเดิน หนู <laughs> อันนี้ยังไม่นับเหงื่อแตกแล้ว ขนลุกเหมือนอยู่ซาวน่า นี่ไง ไม่เริ่มขั้นหนึ่งไปไหน
บันไดขั้นที่
หนึ่งอยู่เลย
นาบูชาวัดนาผืนละ20 บาท อนุโมทนาทางหยอดตู้
ได้ เขียนชื่อ
เขียนชื่อติดผ้าแดงเพื่อจะนำไปผูกบนยอดเขาเมื่อเราพิชิตสำเร็จและขอพรถึงสิ่งที่เราปรารถนา
ขั้นเล็กมาก
เดือนกุมภาเป็นช่วงเทศกาลเปิดเขาวงพระจันทร์ เวลาเดินก็จะมีเพื่อนเดินเยอะ มีของขายไม่เปลี่ยวไม่เหงา
น่าเดินมาแป๊บเดียวเอง 500 ขั้นแล้วนะ โอเค ข้างหลังมีพระอยู่ด้วย มีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านหลังค่ะ700ขั้นแล้วค่ะ
ซ้ายได้ขวานั่งได้นะคะ บริการฟรี
700ขั้นเท่านั้น ก็ จริงๆก็จะ ระหว่างทางอ่ะ ก็มีอาหารตามสั่งแล้วก็ มีพวกน้ำอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ ต้องกังวลว่าจะต้องขนขึ้นมาเท่าไหร่ อากาศมันร้อน ตรงนี้เป็นจุดแรกนะคะ เป็นจุดแวะพัก วันนี้คนไม่เยอะเพราะว่าเราเลือกมาวันธรรมดานะคะ นี่จะเป็นศาลา เอาไว้นั่งแวะพักได้ จริงๆขั้นบันไดมันไม่ได้น่ากลัว มันเป็นขั้นเล็กๆค่ะ สามารถเดินแบบเท้าต่อเท้าขึ้นไปได้ ถ้าไม่รีบ ก็ไม่ยากอะไร เริ่มหอบแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยนิดนึงแล้ว เพราะมันร้อนมาก ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ ร้อนมาก นั่งก่อน
กูอยู่นั่นเลยเดี๋ยวกูให้พี่เปิ้ลนั่งขาอยู่อัน นี้เดี๋ยวกูติขึ้นไป
ตรงนี้เห็นวิวพระข้างล่างด้วย
แต่บ่ค่อยหลายแต่หลายเขาไม่ขึ้นนั่ง
เรียกว่าการเรียกเหงื่อที่รุนแรงมาก ดูเหงื่อ ไม่เป็นไร ไว้ค่ะ 1 ใน 3แล้วใช่ปะคะ คิดว่าถึงไหมพันแล้ว อากาศมันไม่อำนวยเลยดู
จากประสบการณ์การเดินนะคะ ไม่ควรมาเดินตอนกลางวัน เพราะว่าร้อนมาก ขนาดกลางคืนยังถือว่าร้อนแทบแย่ รองเท้าควรต้องใส่สบายทะมัดทะแมงเป็นรองเท้าผ้าใบ น้ำไม่ต้องขนมาก็ได้นะคะ มีขายไปตลอดทาง
อย่าไปวิ่งดิ โร
ก็ วันนี้น่าจะประมาณ 1,000 กว่าขั้นแล้วค่ะ มันก็ยังไม่ถึงครึ่งทาง แต่เราก็ ค่อยๆเดินไปนะคะ <coughs> ฟ้าเริ่มมืดหมดแล้ว มองไม่เห็นแล้ว หนูชอบเจอเวลานี้แหละ งูเห่าอ่ะ เมื่อกี้หนูเห็นหัวมันอยู่
นะครับ
ขอโทษครับ <coughs> อย่างูอย่า
ครับ
หมามัน
หมามันฆ่าไหมอ่ะ
หมาฆ่าหมามัน
ไม่ต้องฆ่า ช่างมันปล่อยมันเข้าป่าไป 1,800 ขั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก 3,700 เหลืออีก 2,000 เกือบครึ่งทางแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เกือบครึ่งทางแล้ว ก็จะมีคำถามว่า ไปต่อ หรือพอแค่นี้ จุดนี้เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะเริ่มปวดขาตรงจุดนี้ ซึ่งน่าจะประมาณ 2,000 กว่าแล้ว นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีจุดให้เราหยุดพักเป็นระยะระยะ พร้อมกับสามารถเข้าห้องน้ำแล้วก็ ซื้อน้ำเย็นๆกินได้ค่ะ ก็ไม่ต้องเร่งรีบค่อยๆขึ้นไป 2,350 ขั้นเหลืออีก 1,440 ขั้นเท่านั้น หอมไข่เจียวจังเลย ไข่เจียวไข่อะ หอมจังเลยนี่ก็ด้านบนแล้วนะคะเริ่มมองเห็นตัวเมืองลพบุรีแล้ว 2,500 ขั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เลยแค่ 1,500 1,600 เท่านั้นเอง ก็จะถึงแล้วค่ะ สบายสบายค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เหลือแค่ประมาณ 1,000 ขั้นเท่านั้น ข้างบน เขาบอกมีข้าวต้มแจกด้วย ใครแบบว่าไม่มีข้าวกิน ไม่อยากจ่ายค่าข้าว ให้ขึ้นมากินข้าวต้มบนเขาวงนะคะ จุดนี้คือ 2,700 ขั้นนะคะ ก็ยังเหลืออีก1,000ค่ะ 1,000เดียวเอง
มีคนเล่าว่าที่นี่เป็นสถานที่สำหรับพิสูจน์รักแท้ที่วัยรุ่นชาวลพบุรีจะจูงมือแฟนมาพิสูจน์รักแท้ ว่ารักแท้จะแพ้ระยะทางหรือเปล่า วิวจากตรงนี้มองลงไปด้านล่างจะเห็นวิวเมืองและพระพุทธรูปเชียงแสนขนาดใหญ่หรือพระพุทธโชค
เรื่อยๆแล้วค่ะ อันนี้นะคะ มันชันขึ้นเรื่อยๆมันก็ใจร้าย จะ 3,000 ขั้นแล้ว คือแบบมันชันอะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ขึ้นต่อไป ความยากของก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ มันจะชันขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ นึกว่าหมดแล้ว ยังไม่หมด แต่ว่าน่าจะโค้งสุดท้าย น่าจะมีร้านขายของอยู่ นี่กี่โมงแล้ว 3 ทุ่มแล้ว ยังไม่ถึงยอด เดินไปหยุดไปพักไป ตรงนี้จะมีพระยืนนะคะ โอเคค่ะชันกว่า ทุกจุดนะคะ ก็ข้างบนลิบๆฝั่งบนโน้นใกล้ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้มี หลวงปู่เกศอยู่นะคะ อยู่ด้านบนแล้ว อีกนิดเดียวแล้วจริงๆค่ะ ไม่ถึง100แล้ว ข้างบนนี่แล้วค่ะ ถึงแล้ว จะถึงแล้ว นิดเดียว ถึงแล้วไม่ใช่เหรอคะ มีอีกล็อตนึงนี่ นั่งก่อน พักก่อน จุดนี้โหดสุด พักก่อน อีกนิดเดียวนะคะ จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเอง เฮือกสุดท้ายแล้วค่ะ ถึงแล้วแน่นอน เราเห็น ประตูอยู่ลำไร มีคนบอกว่า เอาลงไม่เหนื่อย เดี๋ยวสักพักก่อน เห็นพญานาคข้างบนแล้ว ก็คือแปลว่าถึงแล้ว
ขาลงใครลงไม่ไหวก็จะใช้ถุงซิ่งนะคะ แต่ถ้าใครไม่แน่จริงซิ่งไปอาจจะตกเขาได้
ห้ามนำไม้มาค้ำหิน ยังจะมีอารมณ์มาค้ำอะไรอีก
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะสำหรับโยมที่
ขึ้นบนไปค่ะ จะถึงแล้วค่ะ
เข้าถ้ำยอดเขาพญาจันทร์เขาไม่รู้ว่าว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่ง
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ <coughs> ข้างบนเป็นโรงทานนะครับ
ในที่สุดก็มาจนถึงยอด ความรู้สึกก็คือหิว
ชื่อเต็มก็คือเขา นางพระจันทร์เพ็ญ ลานฮอ <laughs> ไปพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเดิน นิดเดียวเอง 100 เมตร แต่ว่าเดินไปพักก่อนดีกว่า
เขาวงพระจันทร์เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดลพบุรี ทางขึ้นเป็นทางบันได 3,790 ขั้น ทางขึ้นลงเดินทางได้ง่าย ขั้นบันไดไม่กว้าง เดินทางไม่ลำบากเหมือนการเดินเขาที่อื่น และยังมีความเชื่อว่าหากใครได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาวงพระจันทร์จะประสบความสุขสมหวังทุกประการ
พรนะอาจารย์ของเรานี้มีโรงครัวโรงทานข้าวต้มมีโรงครัวโรงทานข้าวไปทิ้งนอกเหนือจากจุดที่เป็นจิตอาสา เห็นขยะแล้วนำไปเก็บแล้วก็เก็บไปใส่ถังขยะก็อนุโมทนาสาธุ เห็นขยะแล้วก็ หยิบขยะนะท่านใดมีความประสงค์นะ ที่จะขึ้นมากราบสักการะกราบนมัส
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวบริเวณยอดเขา ตรงนี้เป็นทางลงถ้ำ <coughs> ถ้ำเจ้าแม่ <coughs> อุ้ยมีเจ้าแม่อยู่ข้างใน แล้วก็ อันนี้คือเขามาขอแล้วได้เขาก็มาแก้บนด้วยชุดไทยนะคะ มีเสียงหายใจอะไรไม่รู้เสียงลมแน่เลย ฮะ เสียงกล ใครหลับอยู่แถวนี้ หนูได้ยินเสียงกล น่ะ
อ๋อมีคนนอนอยู่นี่ป่ะ
มีใครนอนกลอยู่ในนั้นแน่เลย ดังครอกครอก ตื่นแล้ว ใครมานอนหลับตรงนี้ มีชัวร์ไหนดูดิ
มีไหม
เฮ้ย มีไหม เสียงอะไร เฮ้ย ไม่มีคน
อืม
เสียงลมเหรอ เหมือนเสียงกลเลยอะ เฮ้ยเหมือนมาก เสียงลมมันก็แต่มันเสียงเหมือนคนนอนกรนเลยเนาะ เนี่ย เสียงกรนชัดๆเลย ฮัลโหล ใครอยู่ตรงนั้น อุ้ย
มีป่ะ
ไม่ เดี๋ยวนะคะ เสียงอะไรอะ ไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน
ไม่มีจริงนะ
ส่องไฟหน่อยนะคะ มันเป็นเสียง
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย มันเสียงเหมือนคนนอนกรนนะ
ใช่เนี่ยไม่มีอ่ะ
ได้ยินเหมือนกันคะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราลองเงียบ ลองเสียงก่อน เสียงจิ้งหรีดชนิดนึงมั้ง แต่เสียงเหมือนคนกรนเลย เนี่ย
เนี่ยเสียงแบบนี้
เออ เออใช่
<laughs> เป็นใช้3ดอกกัน เนี่ยพี่ดูดิ มีลักษณะการปัก3ดอก หลังขึ้นไปพิสูจน์เสียงกรนปริศนา เราก็กลับมาชมวิวครั้งสุดท้าย ก่อนจะโบกมือลาเขาวงพระจันทร์ เพราะวันนี้หนุมานของดิฉันได้รับการวัดใจไปเรียบร้อยแล้ว พิชิตเขาวงพระจันทร์สำเร็จแล้ว แต่ใช้เวลาค่อนข้างนานมาก ขึ้นมาตั้งแต่ 6:30 มาถึงก็ 4 ทุ่มแล้ว ก่อนจากก็ขอชิมข้าวต้มโรงทานให้อิ่มท้อง ก่อนที่จะสะสมพลังบึ่งกลับลงไปที่พื้นราบอีกครั้ง กินเสร็จก็จัดการกับถ้วยชามของตัวเอง แวะเข้าห้องน้ำ หยอดเงินที่ตู้บริจาค กลับบ้านไปด้วยกล้ามเนื้อที่เจ็บปวด แต่ร่างกายที่เหมือนจะแข็งแรงขึ้น ปีหน้าอากาศไม่หนาวเดือนกุมภาอย่าลืมแวะมาพิชิตหนุมานวัดใจที่เขาวงพระจันทร์ลพบุรีกันนะคะ